สวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะครับผมก็วันพรุ่งนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นะครับผมก็จะมีการโอนเงินนะครับปกตินะในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนี้นะครับทางด้านของกระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์นะครับผมก็มีนะครับในเรื่องของการแบ่งปันข้อมูลต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มที่นะครับแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบนะครับผมที่ดำเนินการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทางด้านของเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบเนี่ยนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือจากทางด้านของภาครัฐนะครับก็คือว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับทีนี้ในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเนี่ยนะครับหลายท่านก็มีคำถามนะครับซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนิดนึงครับเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินย้อนหลังจะได้รับนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะไม่ได้ยึดตามวันที่เรายื่นเอกสารอันนี้แยกกันนิดนึงนะหลายท่านก็มีการลงทะเบียนไปแล้วก็ระบุในส่วนของวันที่อะไรเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายย้อนหลังถึงเดือนที่ลงทะเบียนนะครับหมายถึงอะไร หมายถึงว่านะครับให้ยึดเดือนที่เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอปทวงเล็บอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตก็แล้วแต่ครับคีย์ข้อมูลเข้าระบบหลังจากติดประกาศคัดค้านครบ15วันเจ้าหน้าที่นะครับจะคีย์ข้อมูลเข้าระบบครั้งแรกเดือนไหนก็ให้ยึดเดือนนั้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหรือบางพื้นที่เจ้าหน้าที่จะมีรอบนะครับในวันที่ติดประกาศเช่นติดประกาศทุกวันที่1หรือวันที่15ของเดือนอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าบางพื้นที่อาจจะติดประกาศทันทีที่ได้รับเอกสารทำให้นะครับลงทะเบียนเดือนเดียวกันอาจจะได้รับย้อนหลังไม่เท่ากันอีกอะไรเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับนะฮะในแต่ละพื้นที่ด้วยอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับส่วนเดือนสุดท้ายนะครับที่ได้รับเงินนะครับในกรณีที่เด็กเนี่ยนะครบ6ขวบนะครับตามระเบียบเนี่ยเงินอุดหนุนเด็กนะครับก็จะยึดเดือนเกิดของเด็กเป็นเดือนที่1นะครับแล้วก็นับไปให้ครบ72เดือนอันนี้ลองตรวจสอบดูนิดนึงก่อนนะครับผมก็จะตรงกับเดือนก่อนเดือนเกิดของลูกนะอันนี้เป็นสิ่งที่ลองเช็คดูนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะสับสนว่าเอ๊ะนะครับทำไมในส่วนของ การที่เราได้รับเดือนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับผมนะอาจจะนะครับมีเดือนก่อนหน้าที่ได้รับเดือนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับหรือว่าท่านไหนที่นะครับต้องการตรวจสอบนะครับก็จะมี2ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเช็คผ่านเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและก็เยาวชนนะครับผมก็เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้นะครับท่านสามารถเข้าสู่ในเรื่องของเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและก็เยาวชนแล้วก็สามารถดำเนินการตรวจสอบได้นะครับหรือช่องทางที่2นะครับผมเขาก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับซึ่งชื่อว่าทางลัด อันนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับเพื่อจะตรวจสอบได้สะดวกมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่2นะครับหรือว่าใครอยากจะโทรสอบถามนะครับในเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้นะครับก็จะมีเบอร์โทรนะเยอะแยะเลยนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของสายด่วนนะครับ1300 ตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเสริมให้สำหรับในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับเพราะฉะนั้นนะวันพรุ่งนี้ครับวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2565 ก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับในส่วนของการโอนเงินเนี่ยนะครับผมก็จะมีการแจกแจงเรื่องของเวลานะครับยังไงก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับในส่วนของการโอนเงินครับก็จะมีธนาคารธกส.ช่วงประมาณ 01:15 น.นะคุณแม่นะครับก็ลองดูนะครับว่าเข้าตามนี้หรือไม่อย่างไรนะครับธนาคารออมสินนะครับก็ประมาณ 3:00 นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นธนาคารกรุงไทยจะอยู่ประมาณ 02:30 น.ประมาณนี้นะครับก็ลองตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด600 บาทนะครับตรวจสอบเตรียมนะครับความพร้อมในเรื่องของบัญชีตรงนี้ไว้นะครับนี่คือเป็นในเรื่องของกลุ่มแรกที่นำมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันนะครับในส่วนของกลุ่มที่2นะครับผมก็แน่นอนครับว่ามีการปรับอัตราในเรื่องของการช่วยเหลือพิเศษ6เดือนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะทางด้านของผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยนะครับผมที่จะมีการโอนเงินเข้าให้อันนี้ก็แบ่งเป็นตามช่วงอายุซึ่งนะครับในเรื่องของ 60-69 ปีนะครับจากเดิมเนี่ยท่านได้600 บาทเขามีการบวกเพิ่มเติมให้อีก100เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะรับ700 บาทในช่วงอายุดังกล่าวนี้นะครับ 70-79 ปีนะครับผมนะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับ850 บาท 80-89 ปีนะครับได้รับ 1,000 บาท 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,250 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะของการรับนะครับซึ่งรูปแบบของการรับเนี่ยนะครับก็รับตามเดิมเลยครับท่านใครที่เคยได้รับนะครับเป็นเบี้ยยังชีพนะครับผู้สูงอายุเป็นเงินสดนะก็จะสามารถได้รับเหมือนเดิมนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับหลายท่านอาจจะได้รับผ่านบัญชีที่เราได้ยื่นไว้ก็เข้าบัญชีอัตโนมัติเช่นเดิมนะครับนะในวันอังคารที่ 10 คือวันพรุ่งนี้นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของรูปแบบนะครับทีนี้ก็ลองเช็คกันนิดนึงว่านะครับในส่วนของเงินพิเศษ 6 เดือนที่ว่า เริ่มจากเดือนเมษายนครับจนถึงเดือนกันยายน65เนี่ยนะครับหลายท่านบอกว่าเดือนที่ผ่านมานะก็คือเดือนเมษายนเนี่ยยังได้รับนะครับในช่วงของเรทอัตราเดิมนั่นคือ600 700 800แล้วก็ 1,000 บาทตามช่วงอายุดังกล่าวนะฮะตามลำดับเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูครับว่ามันมีทบมาให้ไหมหรืออย่างไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะท่านที่เป็นผู้สูงอายุยังไงก็ถ้าได้รับแล้วพิมพ์มาแบ่งปันกันสักนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อจะยืนยันตัวเลขกันนิดหนึ่งว่าเขาเข้าให้นะครับในส่วนของนะครับหรือเขาทบให้หรือไม่อย่างไรในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับการโอนเงินพิเศษที่ระบุไว้6เดือนนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะเอาละนี่คือกลุ่มที่2ที่นำมาแบ่งปันแล้วก็เรียบเรียงให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับต่อมาครับในส่วนของกลุ่มที่3นะครับที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนั่นคือกลุ่มผู้พิการนะครับผมซึ่งก็แบ่งเป็น3กลุ่มนะที่อยู่ในย่อยๆอีกนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นเด็กผู้พิการที่ต่ำกว่า18ปีนะครับผมอันนี้ก็โอนเข้าตามเดิมนะครับผมนะซึ่งวันพรุ่งนี้ก็มีการโอนเข้าปกตินะครับเดี๋ยวลองเช็คกันดูนะครับซึ่งก็ได้รับนะครับ 1,000 บาทนะในการที่นะครับมีการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนดูแลสำหรับกลุ่มผู้พิการที่อายุต่ำกว่า18ปีนะครับ ในส่วนของกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มอายุนะครับมากกว่า18ปีแต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับอันนี้ก็ได้รับเบี้ยความพิการ800 บาทต่อเดือนนะครับโอนเข้าบัญชีเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ ในการช่วยเหลือต่อเนื่องนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายสำหรับกลุ่มผู้ที่อายุมากกว่า18ปีที่เป็นผู้พิการแล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับการโอนเข้าในวันพรุ่งนี้800 บาทแล้วก็ประมาณนะครับวันที่22พฤษภาคมก็จะมีการโอนเข้าให้อีกนะครับผม200 บาทเพราะฉะนั้นรวมแล้วก็จะเป็น 1,000 บาทในกลุ่มนี้นะครับเอาละนะฮะก็ถือว่ามาอัปเดตให้กับกลุ่มเปราะบางอีกครั้งหนึ่งนะยังไงวันพรุ่งนี้ลองตรวจสอบจะเช็คกันดูว่านะครับเงินที่แบ่งปันไปเข้าปกติหรือไม่อย่างไรนะครับไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนะที่มีลักษณะนะครับมีการจ่ายพิเศษเพิ่มเติมมาเริ่มต้นนะครับที่100 บาทสูงสุด250 บาทตามช่วงอายุที่แบ่งปันไปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้วันนี้มาอัปเดตกันประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ